ฮะที่นี่ที่ไหนเนี่ย เฮกซาแกรมที่ 39 สิ่งกีดขวาง เพื่อชนะความยากลำบากต้องหาความช่วยเหลือ ฮะ มาหน่อยซ้ำตัวมายะยังนี่ อาจะเอตัวเอง <laughs> นี่นะเหรอ นพนภา เสื้อตัวนี้3ตัวร้อยที่สำเพ็งใช่ไหม อาจจะไปซื้อหน่อยสิ จัดไปครับคุณผู้หญิง อ่ะช้าก่อน หล่อนลืมอะไรหรือเปล่าจ๊ะ ฮะ กูลืมเฮียอะไรวะ เอาแมวที่บ้านก็ให้แล้ว ปิดเตารีดแล้ว ล็อกประตูบ้านแล้ว กูลืมเชี่ยอะไรอีกวะ <laughs> ลองใช้ใจนึกดูสิ ฮะ ใช้ใจอย่างนั้นเหรอ ใช้อย่างอื่นแทนได้ไหมครับ ลองนึกดีๆสิ เมื่อเช้าเธอลืมอะไร นั่นมัน หางของจีจี้ ใช่แล้ว เมื่อเช้าเธอลืมปิดประตูหน้าบ้านจีจี้มันเลยออกไปร่านข้างนอก ป่านนี้ไม่รู้ได้ตัวผู้กลับมากี่ตัว นี่เรา ลืมปิดประตูหน้าบ้านอย่างนั้นเหรอ เธอเห็นขนนี่ไหม มันเป็นขนของหมาตัวอื่น เจ้าจีจี้น่ะ มันก็เหมือนกับฉันยังไงล่ะ จีจี้กัดกีมันลูก ขอโทษนะที่ขัดจังหวะ เมื่อไหร่เราจะได้ไปสำเพ็งกันสักที เอาไว้คุยเรื่องจีจี้เสร็จเมื่อไหร่ ค่อยไปกัน โอเคครับสวัสดีผู้เล่นนารากะชาวไทยทุกท่านด้วยนะครับผมในที่สุด gameplay showcase ของตัวละครใหม่ Tessa จิ้งจอกสาวพราวเสน่ห์เปี่ยมเล่ไปด้วยกลยุทธ์ หลังจากที่มี spoil ตัวละครมาเนิ่นนานตั้งแต่โฮโลลอตจะเข้าละ ซึ่ง Tessa เนี่ยจัดเป็นตัวละครสาย CC สามารถทำ CC ได้ทั้ง skill และ ulti เลย โดยความสามารถของแม่จิ้งจอกสาวคนนี้จะมีอะไรบ้างไปรับชมพร้อมกันได้เลยครับ สกิล F1 Tail Strike Tessa ผลักศัตรูรอบๆกระเด็นถอยหลังและได้รับ Foxfire เป็นเวลา 3 วินาที โดย Foxfire จะทำงานเมื่อถูกโจมตีทำให้ศัตรูกระเด็นถอยหลังอีกครั้ง สกิลนี้สามารถใช้ในขณะถูกโจมตีได้ สกิล F2 Tail Strike Trap Tessa สร้างกับดักขึ้นมาในทิศทางที่กำหนด ซึ่งกับดักจะคงอยู่เป็นเวลา 6 วิ ซึ่งศัตรูที่มาเหยียบจะถูกดูดเข้าสู่ศูนย์กลางและสร้างความเสียหายเล็กน้อย Ulti V1 Enchant Tessa ปล่อยวิญญาณจิ้งจอกไปในทิศทางที่กำหนดพร้อมกับขโมยวิญญาณของศัตรู แล้วเก็บไว้ในไหวิญญาณ หากศัตรูไม่มาเก็บวิญญาณที่ไหคืนภายใน 6 วิก็จะติดสถานะ Enchanted เป็นเวลา 3 วินาที โดยศัตรูที่ติดสถานะ Enchanted จะไม่สามารถขยับหรือโจมตีได้ และถูกดึงมายังไหวิญญาณอย่างช้าๆ โดยสถานะนี้อาจหมดก่อนหากได้รับ damage จำนวนหนึ่ง เมื่อศัตรูหลุดจากสถานะนี้แล้วก็จะต้านทานสถานะนี้เป็นเวลา 4 วินาที หากศัตรูมาเก็บวิญญาณทันก็จะไม่ติดสถานะนี้ Ulti V2 Enchanted Bite ศัตรูจะถูกดึงวิญญาณมาเก็บไว้ในไหเช่นกัน แต่หากมาเก็บวิญญาณไม่ทันภายใน 6 วิก็จะโดน damage ส่วน Tessa ก็จะได้รับเอฟเฟกต์ฟื้นฟูพลังชีวิต เป็นยังไงกันบ้างกับสกิลจิ้งจอกสาวของเรา เรียกได้ว่าเป็น CC ป่วนใช้ได้เลยนะเนี่ยสำหรับใครที่กำลังรอเธออยู่ก็มาเจอกันได้ในเกม Naraka วันที่ 9 หรือวันที่ 10 นี่แหละ เพราะว่ามันเป็นเวลา Pacific Time พร้อมกับ skin ใหม่ๆอีกมากมาย แล้วเจอกัน